โอ๊ย พี่สง ไม่เจอกันตั้งนานเนี่ย
ฉันก็นึกไปถึงว่าเราจะได้เจอกันอีก ที่นี่มีอะไร ให้นายหลงไหลเหรอ
เปล่าไม่มีหรอกฉันแค่มาเที่ยวนะ
ฉันก็นึกว่านายลืมเรื่องในอดีตไม่ได้ตั้งใจมาหาฉัน
เรื่องในอดีตฉันจำไม่ได้แล้วฉันไม่กล้ามารบกวนพี่สงหรอก
จำไม่ได้ก็ดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องร้นหาที่ตาย ดูสารรูปนายสิ ไม่ต่างกับอึกองหนึ่ง
ใช่แล้วใช่แล้ว ตอนนี้ฉันเหมือนกับอึกองหนึ่งมากเลยฉันไม่มีหน้าปรากฏตัวต่อหน้าพี่สงหรอก
รู้ก็ดีแล้วทำไมลอยหน้าลอยตาแถวนี้ทำไมไม่ตายตามเมียกับลูกสาวไป นายยังไม่ตาย แต่ไม่กล้าแก้แค้นให้พวกเขา ยังดีที่เมียกับลูกนายตายไปแล้วไม่ได้เห็นสารรูปของนายตอนนี้ พวกเขาควรจะขอบคุณฉัน
เย้ เขาจังสง วันนั้นทำไมได้ฉันช่วยฆ่าลูกพี่ให้นายจะมีวันนี้เหรอ ฉันเป็นนักฆ่ามีจรรยาบรรณไม่เคยพูดให้ใครฟังไม่เหมือนนายหน้ามือเป็นหลังมือ ถึงขั้นฆ่าลูกกับเมียฉันด้วย ตอนนี้ฉันตกอับสักวันหนึ่งนายก็ต้องตกอับ ลูกพี่ของพวกนายไม่ใช่คนดีมันฆ่าลูกพี่เก่าแล้วยึดอำนาจ
เขาว่าฉันไม่ใช่คนดีว่ะ
แล้วเราเป็นคนดีซะที่ไหน
ก็เห็นอยู่ว่าตัวร้าย
ลูกพี่เป็นคนดีหรือเปล่าไม่สำคัญสำคัญคือเลือกลูกพี่ถูกคนผู้ชนะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์
ลุกขึ้นมา
นายชนะแล้วนี่จะเอายังไงอีก
นายกับเฉียวซิงมาทำอะไรที่ไต้หวัน
ฉันไม่รู้ฉันโดนมาหลอกมาไต้หวันอีกที
หลอกยังไง
เขาให้ฉันดูรูปถ่าย ในรูปถ่ายมีฉันกับคนชื่อหัวอะไรสักอย่างปรากฏตัวที่รังของนาย
ติงอี้หู
น่าจะใช่ เขาถามฉันว่ารู้จักหรือเปล่าฉันก็แค่เห็นพวกนายเจอกันอย่างอื่นฉันไม่รู้เรื่องเลยแล้วฉันก็บอกเขาแบบนี้
นายไม่ได้บอกอะไรเฉียวซิงแน่นะ
ถ้านายไม่เชื่อก็ไปถามเขาเองสิ
ได้ เพื่อนเก่าเจอกันต้องฉลองกันหน่อยดื่มกันหน่อย
อย่าดิ้น ดื่มเข้าไป
<laughs>
คุณเฉียว
รู้สึกว่าเราไม่รู้จักกัน
ผมคิดว่าคุณคงมีเรื่องอยากถามผม ไปคุยกันหน่อยไหม?